YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า เจ็ดหมื่น คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ แอท ดัก พี เอ็ม เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่รายงานข่าวลือร่วมกับเจ้าโกเมสกองกลางมดงานวัย ยี่สิบห้า ปีของวูฟแฮมตัน ซึ่งก็เป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์อีกหนึ่งรายที่มีข่าวกับทัพผีแดงของเราอยู่พอสมควร ล่าสุดนะครับตามรายงานของดาวิดออนสตีนเทียร์หนึ่งจาก The Atlantic ก็เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองเจ้าโกเมสจากวูฟแฮมตันจริงครับ แต่ว่าก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับเป้าหมายอื่นๆในตำแหน่งกองกลาง ที่สโมสรได้จับตาดูเอาไว้อยู่หลายคน ส่วนข่าวลือจากช่วงที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังใกล้จะบรรลุข้อตกลงมูลค่า ห้าสิบ ล้านยูโรกับทีมหมาป่า ในส่วนนี้ครับเขายืนยันว่าไม่เคยได้รับข้อมูลทำนองนี้เลย และไม่น่าจะมีความคืบหน้าอย่างที่มีข่าวออกไปด้วยแต่มันก็มีสิ่งที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือหากว่าถึงช่วงมกราคม วูฟแฮมตันน่ะยังจมอยู่โซนตกชั้น มันก็มีโอกาสที่นักเตะจะเลือกย้ายทีมทันที หากว่ามีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามา แต่กับทั้งหมดนี้ครับ ต้องดูว่าวูฟแฮมตันจะยอมปล่อยนักเตะคนสำคัญของพวกเขาหรือไม่ เพราะมันก็จะส่งผลต่อการไล่เก็บแต้มเพื่อการอยู่รอดบนลีกสูงสุดของพวกเขาด้วยนั่นเองครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของเอเลียต แอนเดอร์สันกองกลางตัวเก่งของทีมเจ้าป่าฟอเรสต์และก็หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของแมนยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบหก ล่าสุดนะครับแอนดี้มิทเทนสายข่าววงในระดับเทียร์หนึ่งของสโมสรก็ยอมรับมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตามล่าแอนเดอร์สันแบบสุดกำลังอย่างแน่นอนครับ เมื่อตลาดซื้อขายเปิดตัวขึ้น ซึ่งอาจจะเริ่มด้วยการลองเชิงในช่วงมกราคมที่จะถึงนี้ ถึงแม้ว่าความเป็นไปได้สูงสุดนะการย้ายทีมจะเกิดขึ้นน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์หน้าก็ตามและเขายังยืนยันปิดท้ายด้วยนะครับว่าแอนเดอร์สันน่ะคือเป้าหมายสำคัญของทีมที่แมนยูไนเต็ดอยากจะเซ็นด้วยมากที่สุดจากลิสต์นักเตะที่มีอยู่ในมือตอนนี้ด้วยครับ เพื่อการยกระดับแดนกลางในระยะยาวของทีมนั่นเอง รายงานต่อมาครับเป็นข่าวลือร่วมกับเจมส์การ์เนอร์อดีตลูกหม้อที่ปัจจุบันน่ะเล่นให้กับเอเวอร์ตันซึ่งในเกมล่าสุดที่พวกเขาบุกมาเฉือนทีมผีแดงเราถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดตัวของการ์เนอร์เองก็ได้รับคำชื่นชมอยู่พอสมควรนะครับกับเรื่องฟอร์มการเล่น ทั้งนี้ล่าสุดครับตามรายงานของทางแกรมเบลลี่สายข่าวคนดังของ Standard Sport ระบุมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนจะดึงตัวเจมส์การ์เนอร์อดีตกองกลางลูกหม้อกลับสู่สโมสรในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับเอเวอร์ตันหลังจบซีซั่นนี้ ในขณะที่เจสันวิคอกซ์ผู้อำนวยการกีฬาของทีมนะครับก็กำลังจับตาดูดาวเตะรายนี้เป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ซึ่งกับเรื่องราวนี้ครับแกรมเบลลี่ได้เผยมาว่า เจมส์การ์เนอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในซีซั่นนี้ และเอเวอร์ตันกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญาใหม่กับเขา ซึ่งเอเวอร์ตันก็มั่นใจนะ แต่ก็มีหลายสโมสรจับตามองอยู่เช่นกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ทราบสถานการณ์ของเขาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะความสามารถในการจะเล่นในระดับสูง แถมเล่นในหลากหลายตำแหน่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และที่สำคัญเมื่อคุณเพิ่มเรื่องที่เขาเป็นนักเตะ homegrown ของแมนยูไนเต็ด และก็อาจจะย้ายทีมได้แบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า เจสันวิลคอกซ์ที่จับตาดูเขาอยู่แล้ว และทีมงานของเขาก็รับรู้สถานการณ์นี้ทั้งหมด ดังนั้นนี่ถือว่าเป็นดีลที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งนี้ครับกับเรื่องของเจมส์การ์เนอร์ทางแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของทีม ก็ได้ร่วมกล่าวชมผลงานของดาวเตะรายนี้เช่นกันนะครับกับเกมที่ผ่านมา โดยเฉพาะการเป็นศูนย์กลางของทีมที่คอยเชื่อมระหว่างเกมรุกและก็เกมรับได้อย่างลงตัว ซึ่งแกรี่เนวิลครับได้กล่าวชมเจมส์การ์เนอร์มาว่า ผมคิดว่ามันเป็นการผสมผสานกันของเอเวอร์ตันระหว่างเกมรับที่ยอดเยี่ยม ผ่านการเล่นที่ดี พลังงานที่สูง โดยมีเจมส์การ์เนอร์อยู่ตรงนั้น และก็ทำให้แมนยูไนเต็ดหงุดหงิด แต่เมื่อพวกเขาครองบอลผ่านนักเตะอย่าง เอ็น ดี ไอ ดูสบิรีฮอล กิลิช หรือว่าจะเป็นแบร์รี่ ที่ทำหน้าที่พักบอลได้ดี และพวกเขานั้นก็ทำได้ดีมากด้วย ผมคิดว่าเจมส์การ์เนอร์นะยอดเยี่ยมมากในแผงแดนกลาง ทุกคนกล้ารับบอลไม่ได้แค่โยนบอลยาวไปข้างหน้า ซึ่งครึ่งหลังพวกเขาต้องตั้งรับมากขึ้นตามสถานการณ์ แต่หลังใบแดงในครึ่งแรก พวกเขาก็ยังคงเล่นได้ดีมากๆอย่างเหลือเชื่อ มาต่อกันที่รายงานของทางคริสวีเลอร์สายข่าวแมนยูไนเต็ดจาก Daily Mail นะครับ กับอัปเดตนักเตะในทีมเยาวชน รวมถึงแข้งที่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้ว แต่ทว่ายังไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนัก เดี๋ยวเริ่มกันที่เอเดนเฮฟเวนกองหลังวัย สิบเก้า ปีที่ซื้อมาจากอาร์เซนอลเมื่อตอนมกราคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งในปีนี้เจ้าตัวแทบไม่ได้โอกาสลงเล่นเลยในทีมชุดใหญ่ ต่างจากช่วงครึ่งปีแรกที่เจ้าตัวน่ะย้ายมาพอสมควร ทั้งนี้ครับทางคริสวีเลอร์ก็ระบุมาว่า เอเดนเฮฟเวนอาจจะถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยยืมในตลาดมกราคมที่จะถึง หลังการเตรียมคัมแบ็กกลับมาลงสนามของลิซันโดรมาร์ติเนสอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งอาจจะเป็นเกมหน้าที่กองหลังชาวอาร์เจนไตน์จะได้โอกาสลงสัมผัสเกมในรอบกว่า สามร้อย วัน และหากว่าตัวลีชาครับไม่มีอาการเจ็บเพิ่มเติมในช่วงนี้ไปจนถึงช่วงตลาดหน้าหนาว ด้วยสถานการณ์ที่กองหลังล้นทีมแบบนี้ครับแมนยูไนเต็ดน่ะจึงหวังจะปล่อยเอเดนเฮฟเวนไปยืมตัว อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ยังเป็นแค่แนวคิดเท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้ ในส่วนนักเตะดาวรุ่งอีกสองรายที่แมนยูไนเต็ดกำลังจะปล่อยยืมเช่นกัน นั่นก็คือดิเอโกเลออน แบ็กซ้ายวัย สิบแปด ปีที่ย้ายมาตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา และทางเซคูโกเน่กองกลางวัย สิบเก้า ปีจะถูกปล่อยยืมตัวไปเก็บประสบการณ์เช่นกันครับ โดยเฉพาะกับในรายของเซคูโกเน่ที่ข่าวหลุดออกมาเป็นระยะในช่วงหลังถึงเรื่องการปล่อยยืมตัวนั่นเอง มาต่อกันที่ข่าวสำคัญอีกอย่างในวันนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือทางลอรี่วิทเวลสายข่าวเทียร์หนึ่งทีมผีแดงเราครับได้ยืนยันมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะแต่งตั้งคายแม็กคาวลีอดีตแมวมองจากไบรตันและก็เวสต์แฮมให้เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าแมวมองระดับอาวุโสของสโมสรคนต่อไปและก็จะทำงานภายใต้การดูแลของคริสโตเฟอร์วีเวลผู้จัดการฝ่ายเฟ้นหานักเตะของสโมสรครับ ทั้งนี้ครับทางคายแม็กคาวลีเนี่ยได้พูดถึงการเตรียมเข้ารับงานกับแมนยูไนเต็ดผ่านทางดีแอตแลนติกด้วยว่า ผมกำลังมองหาผู้เล่นที่มีความกระหายอยากจะประสบความสำเร็จและก็มีทัศนคติและก็ทักษะที่เหมาะสมที่จะช่วยเราได้งานของผมคือการระบุให้ได้ไม่เพียงแค่ผู้เล่นที่เก่งแต่ต้องเป็นคนดีด้วยเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างมากฟุตบอลน่ะเป็นอุตสาหกรรมที่แตกต่างเพราะคุณไม่ได้มีขั้นตอนสัมภาษณ์ผู้เล่นเหมือนการรับสมัครงานทั่วไปดังนั้นคุณต้องพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมเก่าและปัจจุบันโค้ชสื่อตัวแทนและก็ผู้เล่นเองคุณทำการตรวจสอบประวัติทุกอย่างคุณจะได้รับความคิดเห็นที่หลากหลายแต่ทว่าสุดท้ายก็เป็นการตัดสินใจของคุณเองผู้เล่นบางคนอาจจะเหมาะกับสโมสรหนึ่งแต่ทว่าไม่เหมาะกับอีกสโมสรหนึ่ง ทั้งนี้ครับสำหรับงานล่าสุดที่คายแม็กคาวลีทำในตำแหน่งหัวหน้าแมวมองนั้นก็เป็นที่สโมสรไบรตันแอนด์โฮฟนะครับโดยมีนักเตะที่มีชื่อเสียงแจ้งเกิดขึ้นมาและแฟนบอลอย่างเราก็ค่อนข้างจะคุ้นหูพอสมควรนะครับก็อย่างเช่นมอยเซสไกเซโดและก็มาร์คคูคูเรยาที่อยู่เชลซีและก็คารุมิโตมะซูเปอร์สตาร์นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของมาติอุส คุนยาแนวรุกตัวเก่งชาวบราซิลครับโดยล่าสุดนะเจ้าตัวได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับทาง ที เอ็น ที Sport ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเป้าหมายของเขาในการย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเพียงสิ่งเดียวนั่นคือการช่วยทัพผีแดงของเรากลับมาเป็นยอดทีมอีกครั้งให้ได้และก็พยายามต่อยอดด้วยการไล่ล่าแชมป์รายการต่างๆโดยเฉพาะกับศึกพรีเมียร์ลีกที่สโมสรแห่งนี้กำลังต้องการมากที่สุดครับโดยที่มาติอุส คุนยาครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่า สำหรับผมมันเป็นเรื่องง่ายที่จะพูดเพราะว่าผมคิดว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรที่จำเป็นต้องขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงที่สุดแล้วภารกิจของผมกับทีมคืออะไรล่ะมันก็ง่ายมากนั่นคือการนำสโมสรหวนกลับสู่ช่วงเวลาที่รุ่งเรืองอีกครั้งการช่วยให้ทีมกลับไปสู่สิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันทั้งการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ทุกรายการใหญ่ๆทั้งหมดผมรู้สึกแบบว่าถ้าเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับสโมสรแห่งนี้หลังจากช่วงเวลาหลายปีที่ทีมไม่เคยได้มันคงจะรู้สึกน่าทึ่งอย่างที่สุด และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ